สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาเสนอเมนูอาหารเป็นอาหารทางเหนือนะคะ ก็คือไส้อั่ว แต่ว่าวันนี้เราอาจจะมีการดัดแปลง เอ่อ ไม่ได้เป็นแบบเหนือแท้ๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมแรกของเราเลยนะคะ ก็คือ หมูเนื้อแดงปนมันนะคะ แล้วก็ ผสมกับเนื้อหมูสามชั้น ซึ่งหมูสามชั้นเราไม่เอาหนังนะคะ แล้วเราก็มา ผสมรวมกันนะคะ ใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอย ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ อันนี้เราล้างแช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆเอาเม็ดเมล็ดออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม ตะไคร้ซอย ข่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วดำ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว หอมแดง กะปิ รากผักชีหั่นซอยฝอยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่คือไส้หมูค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาดูวิธีการทำเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ เราจะใส่จากที่ละเอียดยากนะคะ ไปหมายถึงว่าที่มันค่อนข้างจะหยาบและตำยากเนี่ยจะเริ่มใส่ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยพวกที่ของที่มีน้ำเนี่ยตามมาทีหลังนะคะ เริ่มจากพริกแห้งก่อนเลยนะคะ พริกแห้งเราจะไม่เอาเม็ดนะคะ เอาตัวแต่สีของและเปลือกพริก เพราะว่า ตัวเม็ดมันจะมีความเผ็ดมากขึ้นนะคะ ถ้ามันแฉะวิธีการช่วยในการตำอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือใส่เกลือลงไปนะคะ จะช่วยให้ตำง่ายขึ้นและและส่วนผสมจะแหลกขึ้นด้วยค่ะ จะต้องตำให้ ละเอียดหน่อยนะคะ ให้มันเป็น ค่อนข้างที่จะเละละเอียด แล้วก็เราก็ใส่ตะไคร้ลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วย ข่า ข่านี่ตอนที่เราหั่นเสร็จเนี่ยเรากลัวดำเราก็ใส่แช่น้ำแล้วบีบมะนาวไว้ได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าจะได้ไม่ดำ เวลาเราจะใช้งานเราถึงรินน้ำออกไปนะคะ อาจจะกระเด็นเล็กน้อยก็เอามือป้องเอาไว้หน่อยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ ตัว จริงๆคุณจะต้องตำให้ละเอียดมากกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เราจะแบบ ตำใส่ให้ดูก่อนว่าใส่อะไรก่อนหลัง เสร็จแล้วนะคะ ใส่ ตัวกระเทียม แล้วก็ หอมแดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยผิวมะกรูดนะคะ พอตำส่วนผสม แหลกละเอียดดีที่เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ใส่กะปิเข้าไปคลุกเคล้าอ่ะนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวนางจะตำให้ ละเอียดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปคลุกกับตัวหมูดูนะคะ ค่ะ จากที่เราโขลกเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาผสมกับตัวหมูกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ ก็คือซีอิ๊วดำ นี่ใส่ถุงมือนะคะ เพื่อความจะได้คลุกสะดวกนิดนึง หรือถ้าท่านผู้ชมจะใช้มือก็สามารถทำได้ล้างให้สะอาดก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็น้ำซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ คลุกก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราได้โขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สุดท้ายก็คือตัวของใบมะกรูดซอยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อน แล้วก็นวดไปอีกสักพักนึงนะคะ เพราะว่าจะให้มัน เหนียวนิดหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนกรอกการกรอกใส่ไส้หมูกันแล้วกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าตัวหมูกับเครื่องแกงแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีอีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะมานำมาใส่เนี่ยเราตรวจเช็คดูจากการเอาเครื่องเนี่ยเป็นหน้ากับกระทะแล้วชิมดูแล้วเติมรสตามใจชอบได้นะคะ ทีนี้เราจะมากรอกไส้กัน เรามีตัวช่วยก็คือเราใช้ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยนะคะ มาตัด ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในตัวไส้ไส้หมูเนี่ยคือถ้าไปซื้อที่ตลาดเนี่ยจะเรียกว่าไส้ขมนะคะ ตามเขียงหมูเนี่ยบอกเขาว่าขอซื้อไส้ขม แต่ว่าบางร้านก็ยังยังไม่ได้ทำมาให้เราก็ต้องมาทำเองนะคะ วิธีทำก็คือเราล้างต้องกลับด้านในด้านนอกนะคะ ล้างแล้วขยำด้วยเกลือนะคะ หลังจากนั้นใช้ช้อนเนี่ยขูดเมือกหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปให้หมด แต่ขูดไม่ต้องแรงมากเพราะว่าไส้อาจจะขาดได้นะคะ หลังจากนั้นก็คือใช้แป้งจะเป็นแป้งมันหรือแป้งสาลีเนี่ยขยำตัวแป้งอีกทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ก็จะได้เป็นไส้ ขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราตัดไส้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้วนะคะ ผูกปลายนะคะ เอาเชือกผูกปลายเอาไว้ แล้วก็ทีนี้เราจะมาทำการ ใส่ลงไป ถ้าคุณผู้ชมมีเป็นกลวยเนี่ยสามารถใส่เป็นกลวยได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เอาหยิบ หาอะไรง่ายๆ เราก็เอามาใช้แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ดันใช้นิ้วดัน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใช้มือกดดันลงไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอย่างนี้ ตัว เอามือเนี่ยต้อง เอิ่มจับบีบตรงหัวไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าไส้มันอาจจะเลื่อนหลุดลงไปได้ เราก็ใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะ ค่อยๆตัวเนื้อหมูเนี่ยก็จะ ค่อยๆไหลลงไปในตัว ตัวไส้ไส้หมูนะคะ เหมือนเวลาที่เขาทำไส้กรอกก็เป็นแนวๆนี้เหมือนกันนะคะ เราก็จะกรอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ย ก็คือจับไว้อย่าให้อย่าให้ตรงนี้เพราะมันจะจะหลุดง่ายนะคะ คุณผู้ชมต้องคอยจับไปดีๆด้วย เสร็จแล้วอาจจะมีรูดได้นิดหน่อยนะคะ หมายถึงว่ารูดตัวไส้ไม่ให้มันแน่นจนเกินไปมากนะคะ เพราะว่า มันจะได้ค่อยๆไหลจากนั้นเราก็มาใส่ต่อ ใส่นี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราถึงมา ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าแน่นเกินไปเวลาเราไปทำให้มันสุกเนี่ยมันจะแตกไส้มันจะแตกได้ เสร็จแล้วเราก็ผูกปลายเอาไว้ ตอนนี้เดี๋ยวนั้นขอเอาไส้ใส่ลงไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เสร็จแล้วกันนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรา ทำการกรอกในไส้หมูนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่ามีตัวฟองอากาศอยู่เนี่ย ใช้ไม้จิ้มตัวฟองอากาศหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปทำสุกเนี่ยมันจะได้ไม่แตกออกมา ถ้าตรงไหนที่มันดูอย่างตอนกรอกก็เหมือนกัน ถ้าคุณผู้ชมเห็นฟองอากาศคุณผู้ชมก็จิ้มได้นะคะ ดูเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำให้มันสุกโดยการอบนะคะ วันนี้จริงๆเนี่ยเอาไปทอดก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทอดก็ควรจะทานเลย แต่มันจะมีการอมน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แต่อบเนี่ยจะทำให้แห้งไม่มีน้ำแล้วคุณผู้ชมสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราได้วอร์มเตาเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าอบกันเลย นะคะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจาก สามสิบ นาทีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับมาดูจัดจานเสิร์ฟกันแล้วกันนะคะ ค่ะ ไส้อั่วของเราก็ทำการอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ จะมาทำการย่างกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทานเลยเนี่ย คุณผู้ชมสามารถห่อพลาสติกแรปไว้ได้ แล้วก็เอาเข้าช่องแช่แข็งไว้นะคะ ก็เก็บไว้ได้นานอยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวนะคะ เราก็ จะทำการย่างตัวไส้อั่วของเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าด้วยส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ย่างให้ดูเกรียมๆทั้งสองด้านแค่นั้น แล้วก็มาตัดใส่จานเสิร์ฟได้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะก็จะ เกรียมอย่างนี้นะคะ ทั้งสองด้าน หั่นเฉียงๆ หรือจริงๆอยากตัดเป็นท่อนกลมก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะเฉียงตัดเป็นเฉียงฉลับเฉียงเฉียงไว้ ต้องมีดคมนิดนึงนะคะ เพราะว่า จะ ตัดไส้อาจจะยากนิดนึง สักชิ้นหนึ่งนะคะจะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้อั่วนะคะ คุณผู้ชมหวังว่าคงลองเอาไปลองไปลองทำดูนะคะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่ food travel dot tv นะคะ วันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ